สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เล เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้าน พิจิตรอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องกับคุณพ่อเพิ่นจะเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวนะครับ
ครับขอบุญช่วยครับ
พ่อบุญช่วยอยู่บ้านใดพ่อ
บ้านวิจิตรพัฒนา
อำเภอ
อำเภอสุวรรณคูหา
จังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำภู
อ่าบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเลยพ่อ
เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสาม ห้าศูนย์เจ็ด เก้าห้าห้า แปด ห้าห้าเก้า
อ่าบอกไม่พ่อบอกไม่เลยครับ
ศูนย์เก้าสามห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์
แปดห้าห้าเก้า
แปดห้าห้าเก้าเนาะพ่อเนาะ พ่อบุญช่วยบ่พ่อ
ครับ
พ่อเอามาเปิดจักตัวพ่อมื้อนี่
สองตัว
สองตัวเนาะ พ่อเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
กับแม่นี่กับแปดสิบตัว
แปดสิบเท่าใดพ่อ
แปดแปดสิบห้าบ่
แปดสิบห้าเนาะแปดหมื่นห้าพันบาทแม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับ เอ่อเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่พันธุ์
สายพันธุ์เพชรอุดร
สายเพชรอุดรเนาะพ่อเนาะอ่าเป็นเจ้าเนื้อเนาะพ่อเนาะเป็นเจ้าเนื้อครับพี่น้องความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
เป็นเจ้าเนื้อ สูงร้อยสามสิบห้ากว่า
ร้อยสามสิบห้ากว่าเนาะสามสิบห้าบวกบ่พ่อ
สามสิบห้าบวก
สามสิบห้าบวกสถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่พ่อ
มีแล้วได้หาเดือน
ได้ห้าเดือนแล้วเนาะครับพ่อพันธุ์ใดพ่อ
ก็คำฝูงคุ้มฝูง
พ่อคุ้มฝูง พ่อคุ้มฝูงเนาะ ครับ ท้องที่ใดแล้วพ่อนี่
ที่แรกทองแรก
ท้องแรกเนาะ ท้องแรกครับพี่น้องอ่ารับประกันท้องแม่นบ่พ่อ
ครับรับประกันครับ
รับประกันท้องครับพี่น้องว่ามาเบิ่งมาชมเอาน้ำพ่อครับเปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแม่นี่รับประกันท้องท้องได้จักเดือนก็พ่อ
หาเดือนนะครับ
ได้ห้าเดือนแล้วเนาะรับประกันท้องเล็บแข้งเล็บขาดีเป็นเจ้าเนื้อครับพี่น้องแม่นี่เอออัตลักษณ์ดีครับเอาหมุนโค้งดูพ่อ หมุนโค้งให้พี่น้องเขาเบิ่งหมุนไปทางพุ่นเลยครับ หมุนเบิ่งครับพี่น้องอ่าเพื่อสนใจอยากได้แม่พันธุ์อ่า อ่าท้องที่ใดก็พ่อ
ที่ที่แรกครับ
ท้องแรกบ่ครับพ่อท้องแรกเนาะ
ครับ
ครับท้องแรกครับพี่น้องครับลำตัว ใหญ่ยาวครับพี่น้องหนา ครับ เอาดึงมาพี่เลยพ่อดึงมาพี่เลย ดึงมาพี่น้องเขาเบิ่งคักๆเพื่อตัดสินใจอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้องครับเอาหยุดจักบาทพ่อเดี๋ยวผมไปเบิ่งท้ายเพิ่นก่อนก็ อ่าเบิ่งท้ายก่อน ครับมีขวัญนะครับพี่น้องมีขวัญหาบเงินหาบทองครับพี่น้องนี่แม่นี่ครับ มีขวัญหาบเงินหาบทองครับท้ายครับพี่น้อง โอ้ท้ายดีครับพี่น้องท้ายใหญ่เงาหางใหญ่หางสวยครับหางลามงามครับพี่น้องมีสองกิมครับพี่น้อง เอาดึงไปจักหน่อยด้วยพ่อ ครับนมซีเต้าครับพี่น้องนมซีเต้าน้อยๆงามๆเลยครับพี่น้อง ครับนมซีเต้าครับ เอาหางใหญ่ดีครับพี่น้องครับเอาดึงมาพี่เลยพ่อ
แล้วแล้วมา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 
ครับทายอยู่แดดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกันครับ ครับเอาดึงออกไปเลยพ่อ ดึงออกไปเลยให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆครับ ด้านนี้ก็มีขวัญครับพี่น้องมีขวัญหาบเงินหาบทองครับเอาหยุดพ่อหยุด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 ครับอ่ามีสองกีมครับพี่น้อง เอาหยุดดึงไปเลยพ่อ
หยุดหยุดหยุด
ครับพี่น้องเพิ่นอยากไปกินยาครับเอา ครับนี่ครับ ครับนี่ครับครับมาเบิ่งด้านท้ายครับพี่น้อง โอ้แม่ห้างเปิดซินครับพี่น้อง มีสองดอกครับพี่น้องนี่ครับ แม่ห้างเปิดสิซินครับพี่น้อง ครับนี่ครับโอ้ครับ สวยครับลำตัวหนาดีครับอ่า ความสูงเพิ่นก็ร้อยสามสิบห้าบวกครับแม่นี่ ครับ อัตลักษณ์ดีเด่นชัดครับแม่นี่ กินยาครับเอากินยาก็กินไปครับพี่น้องไทยพี่น้องเขาเบิงโอ้กินยาดีเนาะพ่อเนาะแม่นี่ อ่ากินยาดีครับพี่น้อง อ่า ครับ สวยครับพี่น้อง ครับเปิดอยู่ที่แปดสิบห้า แปดหมื่นห้าพันบาทครับครับตัวต่อไปเลยพ่อ ครับมาชมตัวที่สองครับพี่น้อง อ่าตัวที่สองนี่ เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
สูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบเนาะ เพิ่นเป็นสายใดพ่อนี่
สายอุทัย
สายอุทัยเนาะสายอุทัยครับพี่น้องอ่า แม่เพิ่นผสมแล้วบ่พ่อ ท้องแล้วบ่
บ่ครับบ่
เป็นท้องว่างหรือท้อง
ท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ ท้องว่างพร้อมผสมแม่นบ่พ่อ
ครับ
พร้อมเอาไปผสมครับพี่น้องอ่าโอ้ยาวลำตัวยาวดีครับพี่น้องอ่าอ่าเปิดราคาหลายปานใดพ่อ
ราคาเก้าสิบห้าครับ
เปิด เก้าหมื่นห้าพัน บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้อัตลักษณ์เพิ่นครับพี่น้องกล้วยสายอุทัยยาวเลี้ยวยาวดีครับพี่น้องนี่ครับ ครับเบิ่งอ่ามีขวัญสองทาง ครับเบิ่งเขาเปิดดีครับพี่น้อง เขาเป็นเขาขั้นซ้อนครับพี่น้องนี่หน้าสวยครับพี่น้องหัวโหนกหัวโนนดีครับ อ่ามี ครับลำตัวสูงดีครับพี่น้องร้อยสี่สิบครับพี่น้องประกันขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่มีแมันบ่พ่อ
บ่มี
เบิ่งเล็บครับพี่น้องโอ้เล็บสวยเล็บงามครับพี่น้องนี่ครับเล็บก็งามเล็บน้อยกอดดีครับเบิ่งมีขวัญซองทางครับพี่น้อง ตาแต้มครับพี่น้อง ตาแต้มแจ้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับเอื้อบักเผาก็ใหญ่ดีครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งด้าน ข้างทางพี่ครับ ครับเอื้อบักเผาโอ้งามครับพี่น้องเอื้อบักเผาใหญ่ข้ออ่องถุงน่องขาวครับเล็บก็สวยครับเอาหมุนมาพี่ดูพ่อ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม สีเลาะให้พี่น้องเขาได้เบิ่งคักๆครับ เอาอยู่นิ่งๆครับ เอาครับพี่น้องมีขวัญ ขวัญตกสบาบสวงครับพี่น้องนี่ครับ ครับนี่ครับมาเดี๋ยว เบิ่ง ครับพี่น้องเบิ่งหน้าก็สวยครับตาแต้มดีครับ ลำตัว ครับโอ้ใหญ่ดีครับพี่น้องใหญ่ยาวเอาหมุนไปพุ่นดูพ่อ หมุนขึ้นไปเลยครับพี่น้องให้พี่น้องเขาเบิ่งชัดๆครับ อ่าเบิ่งยาวครับพี่น้องแม่นี่เป็นท้องว่างครับพี่น้อง อ่าเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อนี่
ได้ได้ลูกหนึงนะครับ
ได้ลูกหนึ่งเนาะแต่ลูกเพิ่นอันขายไปเห็นบ่พ่อ
ครับ
ลูกขายไปเนาะครับพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจอยากได้แม่พันธุ์อ่าสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้องเอาไปใส่พอพันธุ์ดีๆเลยครับอ่า ใส่พอพันธุ์ อ่างามๆใหญ่ๆครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งท้ายเพิ่นครับมีนมซีเต้าครับพี่น้อง ครับเอ้ยครับพี่น้องเอาเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาจองน้ำพ่อครับโทรเข้ามาครับอ่าเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
แปดห้าห้าเก้าครับ
แปดห้าห้าเก้าเนาะ อ่าพ่อ
พ่อบุญช่วย
พ่อบุญช่วยครับพี่น้องเมื่อเนี่ยมาฝากพี่น้องเฮาสองตัวครับพี่น้องแม่ท้องตัวหนึ่งกับแม่ท้องว่างตัวหนึ่งครับพี่น้องแม่นี่ก็ตาแต้มแก้มจ้ำดี ครับมึงลำตัวยาวสีดอกเหล้าครับพี่น้อง ครับเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเฮาครับมี ครบครับพี่น้อง ครับ สวย ดีครับพี่น้องแม่นี่ก็งาม ลำตัวดีครับเอาดึงไปพุ่นแล้วพ่อดึงขึ้นไปพุ่นเลย ดึงย่างจักน้อยให้พี่น้องเฮาบ่ได้เบิ่งครับดึงขึ้นย่างขึ้นไปโน่นพุ่นเลยครับ ครับเอาครับมาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องถ้าสนใจแม่พันธุ์สูงสูงงามๆครับพี่น้องตัวลำตัวยาวดีครับ ครับเอาหยุดเพาะท้ายครับพี่น้องโอ้ท้ายใหญ่ท้ายงามครับพี่น้องเงาหางใหญ่ หางลามดีครับนมซีเต้าครับพี่น้อง ครับเอาครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอา สำหรับแม่พันธุ์โค้งสร้างดีๆ อีลำตัวยาวสูงดีครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ